สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการ คุยโลกวันนี้กับผมเจมส์
และดิฉันมีน่าค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปติดตามเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในสงครามยูเครนรัสเซีย ซึ่งเป็นการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ที่สุด นับตั้งแต่สงครามเริ่มต้นในปี 2022 ค่ะ
เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2025 รัสเซียได้เปิดฉากโจมตีทางอากาศใส่ยูเครนครั้งใหญ่ที่สุด โดยใช้โดรนและขีปนาวุธมากกว่า 550 ลูก โจมตีกรุงเคียฟและอีกหลายเมืองทั่วประเทศ
การโจมตีครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยหนึ่งราย และบาดเจ็บ 26 คน โดยเฉพาะในกรุงเคียฟ มีการระเบิดกระจายไปถึง 6 เขตจาก 10 เขตหลักของเมืองเลยค่ะ
ที่อ้างจาก AP News และ The Kyiv Independent รัสเซียใช้ทั้งโดรนชาเฮดที่ผลิตในอิหร่าน และขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงเช่นคินเชาและอิสคานเดอร์เอ็มในการโจมตีครั้งนี้
การโจมตีแบบต่อเนื่องนี้ แสดงให้เห็นถึงความพร้อมทางทหาร และแรงกดดันที่รัสเซียกำลังส่งถึงยูเครนอย่างหนักค่ะ
ข้อมูลจากกวารามีเดียและ LA Times มีรายงานจาก Washington Post ว่า ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ ได้โทรพูดคุยกับวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียก่อนการโจมตีไม่นาน
และเมื่อเห็นว่าปูตินยังยืนยันเดินหน้าสงคราม ทรัมป์จึงรีบโทรหาผู้นำยูเครน เซเลนสกี้ และให้คำมั่นว่าจะส่งอาวุธ และระบบป้องกันทางอากาศเพิ่มให้โดยเร็วค่ะ
อ้างอิงจาก Washington Post การโจมตีครั้งนี้ทำให้โครงสร้างพื้นฐานของยูเครนได้รับความเสียหายอย่างหนัก ทั้งอาคารที่พักอาศัย โรงเรียนและสถานพยาบาล
ยูเครนได้ใช้โดรนสกัดกั้นหลายร้อยลำในการตอบโต้การโจมตีครั้งนี้ และกำลังเร่งพัฒนาอุตสาหกรรมการผลิตโดรนภายในประเทศค่ะ
ข้อมูลจาก Reuters และ The Guardian การโจมตีทางอากาศครั้งนี้นับเป็นสัญญาณสำคัญว่าสงครามยูเครนยังไม่จบ และรัสเซียยังพร้อมใช้กำลังทุกรูปแบบเพื่อกดดันยูเครน
โลกยังคงต้องเฝ้าระวัง และเราจะติดตามสถานการณ์ใกล้ชิดทุกวันค่ะ
ถ้าคุณชอบคอนเทนต์เจาะลึกแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ
และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญแบบเรียลไทม์ค่ะ
ขอบคุณที่รับฟัง แล้วเจอกันในตอนต่อไป